สีน้ำช่วงนี้ไม่ค่อยมีความมั่นใจเลยว่ะผู้หญิงก็ทิ้งเอ้ยช่วงนี้เราจะทำยังไงกันดีที่ทำให้พี่มีความมั่นใจวะ
นั่นดิพี่ สาวไม่กระทิ้งเราต้องปั้นกล้ามให้มันเยอะๆนะเว้ยพี่คือมันจะได้แบบมีความมั่นใจเราจะได้มีหล่อหล่อจะเท่กล้ามใหญ่ๆอะไรเงี้ย
มีกล้ามมีกล้ามมีกล้าม เฮ้ยเฮียแม่งเยอะว่ะ
โอ้โหนั่นขนหรือเหี้ยพี่เยอะชิบหายเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกผู้ชายเนาะเพื่อหญิงเว้ยเพื่อหญิง เชี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยมึงก็ไปตามเขาหรอกคุณกำลังพบเจอปัญหาขนเยอะอยู่ใช่ไหมครับผมมีของดีมาแนะนำนั่นก็คือ
เฮ้ยแล้วมันคืออะไรวะ
เอ๊ะอย่าเพิ่งขัดสินี่กำลังจะบอกอยู่ว่าของดีคืออะไรนี่เลยครับเครื่องกำจัดขนเจนใหม่พกพาได้ทุกที่ไม่อายใครสีฟ้าดูดีมีสไตล์ชาร์จไวขึ้นมีไฟตอนเปิดใช้งานหัวกำจัดขนสองชั้นเนียนยิ่งกว่าสวยประหยัดเวลาพกไปได้ทุกที่เครื่องกำจัดขนนี้กำจัดขนได้ทั้งหน้าแขนขารักแร้เป็นยี่ห้อของบิกินี่ราคาเพียงเครื่องละสามร้อยสี่สิบเก้าบาทซื้อสองชิ้นรับไปเลยราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะจุ๊บๆดีเปิดปั๊บปั๊บ เอาไปลองใช้เปล่าอันนี้ดีจริงอ่ะเดี๋ยวให้ใช้โอ้สีสวยสดใสนะฮะกึ๊กอืมวิธีเปิดกึ๊ก วิธีใช้นะครับผมก็คือยกจักรแลขึ้นมา ทาแล้วก็รู้สึกนุ่มสบาย ใช้ได้จริงนะครับผมผมบอกแล้วนะใครที่สนใจอยากซื้ออยากจับจองเข้าไปที่เพจเพจนี้นะครับผมจะใช้แล้วจักแร้จะเป็นเนียนใสแบบนี้